นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรแปลกใหม่ ก่อนเรียนภาษาไทย มีเพลง เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงให้ฟัง แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันอยู่คะ
อักษร
เอออักษรนำเรียนผ่านกันไปแล้ว อักษรนำมันก็คือพยัญชนะกี่ตัวเรียงกัน สองตัว สองตัว แล้วเวลามันอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่คะ
ตัวที่สอง
เออ ตัวที่สอง ยกตัวอย่างคำดิ
ขยะ
ขยะอะ อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรขยะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์ แล้วมันมีเสียงอะไรด้วยเวลาที่เราสะกด หอ หอหีบ เออ อ่ะไหนลองสะกดขยะให้ครูฟังสิคะ
ขอยอ
เออ หอยออะขยะ เห็นไหมมีเสียงหอหีบเข้ามาด้วยอ่ะ แล้วคำว่าขยะเนี่ย มีตัวสะกดไหม
ไม่มี
ไม่มี เป็นมาตรา
กอกา
แม่กอกาเก่งมาก โอเค แล้ววันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนสังเกตเพลงที่ครูจะเปิดให้ฟัง ว่ามันมีอะไรคะ
อักษร
เออ อักษรนำอะไรบ้าง เข้าใจไหมคะ เออ แล้วเดี๋ยวครูจะถามว่ามีกี่คำ คำว่าอะไรมั่ง แล้วเดี๋ยวจะให้สะกดช่วยกันสะกดก่อนที่จะเริ่มเรียน แล้วก็ทำใบงานวันนี้ แล้ววันนี้ใบงานน่ารักด้วย เดี๋ยวจะให้นักเรียน ช่วยกันคิด คิดเสร็จเขียนเสร็จแล้วต้องทำอะไร
ระบาย
ระบายสีเก็บเป็นผลงานเข้าแฟ้มปหนึ่งทับสามโอเค อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วลองดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างครกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ครกเป็นคำอะไร
ควบกล้
เออเป็นคำควบกล้ำ ควบกล้ำอะไรคะ
คอควายรอเรือ
คอควายรอเรือเอาผ่านไม่เอาแล้วครกเมื่อกี้คำว่าอะไร ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะหม้อ
ใช่
ใช่ เอาเอาเอาออกเสียงยังไงหม้อ
หมอ
หม้อ เออได้แล้วกี่คำ หนึ่งคำ คำคือคำว่า หม้อ เจอแล้วหม้อพูดแล้วไปต่อ อุ้ย อีโตใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเจออีกแล้วคำว่า ตะหลิว เอาสะกดตะหลิวค่ะ เออค่ะฟังให้จบ เออสรุปแล้ว เหลือ กี่คำที่ให้เป็นอักษรนำของเราวันนี้ กี่คำคะ สองคำคือคำว่าอะไรคำแรก เอาหม้อหรือเอาตะหลิว หม้อก่อนคำที่สอง ตะหลิว เก่งมากโอเคเดี๋ยว ดูเรามาดูแผ่นช้าที่เราเรียนกันทุกวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้สะกดแค่เจ็ดคำดูดิว่ามีกอเต่านำอะไรบ้าง นอหนู นอหนูนำ และนำดูคำนะคะตะลุ ตะวัด ตะวาด ตลับ ตลก ตะลิ่ง ตลอด เราจะสังเกตเห็นในเจ็ดคำเนี้ยที่มันต่างจากพวกคือคำว่า ตะลิ่ง ตะลิ่งเพราะทำไมคะ มีวรรณยุกต์อะไร อ้าวมาสะกดตะหนุตอนอโอตะหนุ ตอวอะตะวะตะวะดอตะวัด ตอวอาตะวาตะวาดอตะวาด ตอลออะตะละตะละบอตะลับ ตอลอโอตะโลตะโลกอตะลก ตอลออีตะลิตะลิงอตะลิงตะลิง อ่ะสะกดค่ะ ตลอดนะคะตอลออตลอ ตอดอตลอด ตลอด ตะเลง ตลก ตลา ตะวาด ตะวัด ตะนุ อ่าโอเค นักเรียนคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เรียกเพื่อนตัวแทนออกมาสะกดคำตรงนี้ให้นักเรียนฟัง เป็นการสุ่มเลือกโดยคุณครูเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะฝึกอ่านมายัง ฝึกอ่านมายัง ยังอ่ะรอดูนะคะ เมย์ออกมา เร็วเร็วเร็วตัวแทน เอาสีอะไรนี่ สีอะไรคะ สีชมพู ชมพูนี้หรือชมพูนี้ ชมพูนี้อ้าวเดี๋ยวคุณครูเลือกคำนี่
สวิง
อะไรนะ
สวิง
เออ ดูดีๆ สวิงอ่ะสะกดให้เพื่อนฟัง
สวอิสวิสวิงอสวิง
ถูกไหมคะ ถูกอ่ะตบมือให้เมย์ มองให้มองมา เร็วเร็วเร็วเลือกสีอะไร
เขียวครับ
สีเขียวครับ เขียวไหน เขียวนี้หรือเขียวนี้ เขียวนี้เอาคำว่า อ่านว่าอะไร
ฉลอง
ฉันออกบอกเพื่อน อ่านว่า
ฉอลอ
อ่านบอกปิดคำก่อน
ฉลอง
ฉลองอ่ะสะกด
ฉอลออฉลอฉลองอฉลอง
ถูกไหมคะ ถูกอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค ยกตัวอย่างประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันท้ายชั่วโมง แต่ตอนนี้ทำใบงานก่อนนะคะ ใบงานจะเป็นแบบวงกลม ซึ่งในวงกลมจะมีตัวเลขไทยบอกอยู่ หนึ่งถึงแปด ในรูปเขาจะมีรูปที่ใบ้คำมาให้ เข้าใจไหมคะ คำเขาจะวางแบบระเกะระกะไว้ให้นักเรียน ซึ่งนักเรียนจะต้องมาเรียงเองว่าคำนั้นมันคือคำว่าอะไร และง่ายมาก ถ้านักเรียนมองรูปออก เข้าใจ โอเคค่ะ คำที่เขาให้เราเขียนจะมีทั้งหมด แปด คำ เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นเลขไทย ส่วนนี้เขาจะให้เราดูคำ นักเรียนมองหาเลขหนึ่งไทยก่อนค่ะ อ่า อยู่ตรงนี้มันเป็นรูปอะไรคะ องุ่น โอ้ดูง่ายมากองุ่น เสร็จแล้วทีนี้นักเรียนเรียงค่ะ องุ่นสะกดยังไง องออุ องุ องุนอองุ่น องุ่นเอก เออ องุ่นเอกองุ่น เสร็จแล้วทีนี้นักเรียนก็เอาคำที่หนึ่งไปเติมในช่องหมายเลขหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ คำที่สองคืออะไรคะ
น้อยหน่า
น้อยหน่าสะกดยังไงน้อยหน่า นออนอนอยอนอยนอยโทน้อย หอนออาหนา หนาเอกหนา
น้อยหน่า
อ่า น้อยหนาไหน ลองดูเพื่อน ใกล้ๆคนนี้ก่อนอ่ะดูเนย เนย ต่อไปภาพที่สาม
เหรียญ
เหรียญอ่ะเหรียญสะกดยังไงคะ
หอรอ
หอรอเอียเหรีย
เรียนอเรียน
เหรียญอเหรียญไปใส่ที่ ช่องไหน เออ ช่องที่สามโอเคค่ะ สิ่งที่เราเรียนไปวันนี้ทั้งหมดเรียกว่าเรื่องอะไรคะ อักษรนำทบทวนอีกนิดนึงอักษรนำมีพยัญชนะ กี่ตัวเรียงกันสองตัว
สอง
สองตัวเรียงกันแล้วเขาจะใช้ทั้งสระแล้วก็ตัวสะกดทำไม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน แต่ทีนี้ เขาจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่สอง เออ ตัวที่สอง แล้วเวลาอ่านออกเสียงต้องมีอะไรด้วย หอหีบ อ่า โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้ว เอาเท่านี้ก่อนเนาะ หัวหน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ